ครับผมช่องต้อขอชิลกับผมนะครับนะบ่ได้พ้อกันโดนบ่ได้เห็นกันโดนนะครับนะบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ่งใหม่ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวนี้กลับเริ่มกลับมาเฮ็ดแล้วนะครับนะก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังแปลกๆใหม่ๆหลายดอกนะครับนะเดี๋ยวมื้อนี้ก็มารีวิวบอนสีให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับนะ สำหรับอ่าเป็นบอนสีเบบีเบบีงามๆเลยครับพอดีเปิดตู้มาแล้วเห็นว่างามก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าเอ้า บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วอ่าลูกสาวก็ถามว่าเออพ่อพ่อพ่อหนูเอ้ยไม่เห็นคลิปพ่อนานแล้วพ่อไม่ทำคลิปลงในไอ้ทีวีเหรอเขาเขาถามจังซี่นะครับนะเขาเบิ่งทีวีแล้วเขาบ่เห็นนะพอดีเปิด YouTube ให้เขาเบิ่ง ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่ามีลูกสาวเป็นแรงผลักดันก็เลยอ่ะครับเห็นบอนสีงามๆก็เลยเบบีเบบีเอามาโชว์พี่ๆน้องๆเบิ่ง นะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ลองติดต่อเบิ่งผู้ใด อ่าลองไปหาเบิ่งผู้ใดสนใจก็ลองทักมาเบิ่งนะครับเพื่อแบ่งได้ก็แบ่งแบ่งบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง นะครับนะก็อย่าว่ากันหรือถ้าแจกได้ก็แจกแลกได้ก็แลกบ่มีปัญหาครับเดี๋ยวมื้อนี้มาอ่ารีวิวบอนสีให้เบิ่งว่ามีต้นหยังแหน่แล้วก็มีบ่หลายดอกครับแต่ว่ามีพอได้เบิ่งนะครับนะแล้วก็ถือผู้ใดสนใจหรือว่ามีความฮักในบอนสีฮักในไม้ใบอีหลีก็ผมก็ให้ราคาพิเศษได้สบายๆเลยนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อ่ะครับผมก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าบ่ได้มีหยังหลายนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับพอได้แบ่งได้ปันนะครับนะ อ่าบางอันมันก็มีหนอมีกอหลายจังซี่นะครับนี่นี่บอนโบราณจังซี่นะ มีหนอมีกอหลายให้เฮา สามารถแบ่งได้จังซี่ผมก็สามารถแบ่งให้พี่น้องได้จังซี่นะบ่ยากเลย นะครับ อ่า หลายโตอย่างตัวนี้ผมก็แบ่งไว้นะครับนี่องค์หญิงทอฝันงามงามๆครับบอนปลายขาวนะครับนะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาหาผมผมแบ่งไว้ทั้งเบิดสี่ต้นอันนี้มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่นะครับนะชายชอกชายชนนะครับอันนี้จำบ่ผิดเนี่ยจะเพชรจรัสแสง มันบ่แม่นเพชรจรัสแสงบ่เพชรบุปผาเพชรบุปผาครับเพชรบุปผา นะครับก็หลายโตจนจำชื่อบ่ได้ละไปครับเพราะว่ามันหลายแฮงนะครับนะ มีแต่ต้นงามๆครับนี่อันนี้ผมบอนเก็บไว้ในตู้นะครับพอเก็บไว้ในตู้แล้วเขาออกมา มันก็เลย <laughs> ใบตกๆหน่อยหนึ่งนะครับนะ ก็ใส่เวลาโดนกว่าจะตั้งกล้องตั้งไทยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่าแล้วนะครับแดดก็ยังบ่ทันลงอยู่ก็ยังถือว่าร้อนอยู่นะครับนะก็เลยเออน้องก็เลยแบบตกๆนึงแต่บ่มีปัญหาครับนะครับนะ อันนี้ก็องค์หญิงทอฝันนะครับเนี่ยที่ผมหยิบอยู่เนี่ยครับนะอ่า งามๆนะครับมีหลายตัวเลยนะครับนะไอ้ตัวนี้ผมก็จำชื่อบ่ได้นะครับนะ แต่เจ้าผมเดาบ่ผิดนะโอ้ยอ่อนเลยอีหละโอ้ย เดี๋ยวเอากลับขึ้นไปกับฟืนครับนี่คือบอนข้อเสียของบอนเลี้ยงในตู้นะครับนะข้อเสียของบอนเลี้ยงในตู้เวลาออกมาข้างนอกก็จะเป็นสิ ต้องปล่อยให้เขาปรับสภาพแป๊บนึงนะครับนะ อ่า ผู้ใดสิคิดสิเลี้ยงบอนสีก็ต้องฮู้ไว้ว่ามันมีทั้งเลี้ยงในตู้ได้กับเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่เขามากอ่ะ อ่าเดี๋ยวถามมาละกันนะเดี๋ยวผมแนะนำให้ก็ได้ครับนะ มีขอผิดพลาดอย่างนะครับนะมีหลายโตใช่ชอกใช่ชนนี่บอนยอดฮิตนะครับนะอ่าบอนยอดฮิตเลยใช่ชนนี่ ทุกบ้านต้องมีนะใช่ชนตะกี้ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นหยังราคาสามารถจับต้องได้อ่าดีซะอีกนะครับนะตะกี้เนี่ยหากันโอ้ยเป็นหมื่นเป็นแสน <laughs> ครับนี่มีประมาณซ้ำนี่ครับนะก็มีเป็นพวกชายชนแน่อ่าเพชรบุปผาแน่ อ่าองค์หญิงทอฝันนะครับนะแล้วก็อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเขาเรียกว่า อินทรรังสรรค์นะครับนะถ้าจำไม่ผิดเป็นบอนโบราณหายากครับตัวนี้หายาก นะมีแบ่งขันแบ่งเนี่ยผมจะแบ่งได้ประมาณสองต้นนะครับนะ เพราะว่าผมนี่เน้นเลี้ยงไว้เบิ้งนะครับบ่ได้เน้นเลี้ยงไว้เพื่อขายปันใดนะครับแต่การขายได้มันก็ดีมันเป็นงานอดิเรกอะเนาะคำว่างานอดิเรกถ้ามันหาเงินให้เฮาได้มันก็ดีครับนะแต่ผมบ่ได้เสียหายหยังหลายนะครับนะแต่ขายได้ก็ได้บ่ขายบ่ได้ก็ผมก็บ่เป็นหยังก็เก็บไปเบิ่งเองนะครับนะ อ่าอันนี้อันนี้แต่จำบ่ผิดจะเป็นพวก อ่าแสนลักบ่ซั่นกับวิมานดินมันสิคือคล้ายๆกันครับพวกแสนลักกับวิมานดิน มันสิไปวัดกันตอนโตนะครับนะ นี่แหละแดงๆสิกระทาเพิ่นเบิ่งใหญ่พุ่นแล้วเพิ่นยังสิฮู้ นะครับนะแต่บอกเลยว่าเทพๆทั้งนั้นครับนี่นะเทพๆทั้งนั้นนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตู้ใหญ่เพิ่นนะครับอันหลักๆที่ผมจะแบ่งถ้าผู้ใดสนใจแบ่งจะมีซ้ำนี่นะครับ inbox หรือถามผมมาได้เลยนะครับนะถ้าผู้ใดสนใจนะครับบ่ได้มีหลายแต่ว่าคุณภาพแน่นอนนะครับนะ ในในตู้ผมสิมีซ้ำนี่นะครับนะจะเป็นตู้ของผมนะ อันนี้งามงามครับอันนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่า ธาตุบางแก้วนะครับนะเป็นพืชที่โอ้เป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยครับเลี้ยงบอนสีเลี้ยงในตู้บอนสีเลี้ยงง่ายนะครับเบิ่งทีละงามครับข้อดีของการเลี้ยงในตู้ก็เบิ่งเอาครับมันงามนะ นางผอกนางผิวนางนางผิวจังซี่นะครับนะเพชรบุปผานะครับมี กระบี่นายลอยก็มีนะครับนะกระบี่นายลอยเนี่ยจะเป็นใบจังซี่กระบี่นายลอยนะครับนะ หลายโตอ่า หลายโตหลายโตนะครับนะ อืม ก็มีประมาณซ้ำนี้นะครับนะบ่ได้มีหยังหลายสามารถแบ่งได้นะครับเป็นพืชที่มีหนอหลายโตเลยล่ะโอ้ตัวผลงามแห้งครับตัวผลงามแห้ง ตัวผลงามแห้งอ่า สวยๆครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผู้ใดได้ไปก็บ่ต้องห่วงนะครับนะถ้ามาทักผมมาได้ราคาบ่ได้คือสูงคือตะกี้ ถ้ายังรักในบอนสีหรือว่ายังชอบที่ว่าเอาไปเลี้ยงเป็นงานอดิเรกอยู่ก็สามารถเอาไปเลี้ยงได้นะครับนะ กะมันมันก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับมันบ่ได้มีหยังหลายนะครับนะกะเฮาก็คือเลี้ยงไว้เป็นงานอดิเรกเฮานะครับตะกี้ก็ถือว่าสร้างรายได้ผมได้ดีแล้วตะกี้นะอ่าก็ถือว่าโอเคเลยแหละครับ ถามว่าพืชพวกนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจครับมันเป็นพืชเศรษฐกิจเฮาต้องเฮาต้องทำความเข้าใจนะครับนะ ว่ามันมันมันเกิดหยังขึ้นแล้วเฮาก็ต้องสามารถรับมือให้มันมันให้ได้นะครับนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะอย่าง กล้วยตะกี้นอละลาดจังซี่นะครับนะก็บ่ได้ว่าพาดพิงดอกนะ โอเคนะครับนะก็ อ่ามันเป็น สิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับนะบ่ว่าเรื่องหยังเกิดขึ้นมาแล้วเราเรียนรู้มันแล้วก็เรายอมรับมันแล้วก็ปรับตัวกับมันให้ได้บ่ว่าเรื่องหยังสิเกิดขึ้นบ่ว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องชีวิตเราก็สิสามารถนำมาปรับตัวได้หลายๆอย่างนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าไปหลายแล้วครับนะเป็นเปิดคลิปเปิดของปีหกเจ็ดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเฮ็ดเกี่ยวกับบอนสีเป็นจริงๆจัง ผู้ใดก็สนใจก็ทักมาผมมาได้นะครับนะก็สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนฮอดตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับนะอย่าเพิ่งอย่าก็เป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมนะครับต้อขอชิลนะครับนะสิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วกันคลิปนี้มันสิเว้ายาวเกินไปนะครับเอาว่าเอาเป็นว่าขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ